สวัสดีครับ ผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผม มื้อนี้สิพามาเปิดราคาควายแคระเด้อครับเด้อ หรือว่าควายเตี้ยเฮาครับผม ชื่อว่าแม่ดอกคูณครับ นะครับผม สถานะตอนนี้คือท้องนะครับ ท้องได้ประมาณ 7 ถึง 8 เดือนนะครับเด้อ กินเก่งครับผม แม่ดอกคูณนะครับ ลูกตัวที่สองในท้องครับผม ลูกตัวที่สองในท้องครับผม กินหญ้าดีเลี้ยงเก่งครับผม ควายก็อยู่บ้านหมอไต่เด้อครับเด้อ ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูเฮานี่ครับผม แม่ดอกคูณครับผม ความสูงเด้อครับเด้อ เมตร 14 เซนครับผม 1 เมตร 14 เซนครับ นี่ครับผม ประเภทเลี้ยงง่ายเด้อครับเด้อ กินเก่งนี่แหละครับ กินหญ้าไปเลยครับผม เลี้ยงธรรมชาติ บ่ได้กินหัวอาหารเด้อครับเด้อ เตี้ยครับ เตี้ยถอดหมอดครับผม เล็บแข้งเล็บขาครับผม แม่ดอกคูณ สถานะท้องที่สองในท้องครับผม ลูกตัวที่สองในท้องเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก่างสอบถามบ่าวโจได้ครับผม 0885488381 ครับผม ราคาหลักหมื่นนะครับเด้อ นี่ครับผม นี่ครับ แข้งขาครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาครับ บ่ได้ท้าคงท้าเขาดอกครับผม กินธรรมชาตินะครับผม นมไข่เลยเด้อครับเด้อ แม่ดอกคูณครับ หรือสิมาชมตัวจริงก็ได้เด้อครับเด้อ อยู่บ้านหมอไต่ครับผม ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผม นี่ครับผม หญ้านี่หลายคักครับ ประเภทหญ้าเด้อครับเด้อ ราคาบ่าวโจจะเปิดไว้ นี่ครับผม บ่มีหมูเด้อครับเด้อ 16,500 ครับผม 16,500 เด้อครับเด้อ แม่มานครับผม แม่ดอกคูณครับผม กิ้งก่างสอบถามได้เด้อครับเด้อ 16,500 ครับ นี่ครับผม 1 เมตร 14 เซนครับผม ลูกตัวที่สองในท้อง ถ้าสั้นก็เท่านี้เนาะครับเนาะ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อ จะหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผม สวัสดีครับ